คืออันนี้เสริมนิดนึงก็ได้คืออ่านอ่านหนังสือเรื่องนึงที่ชอบมากๆเลยชื่อ Grit นะครับมันเป็นหนังสือเล่มสีดำๆเขียนโดย
เนี่ย
Angela Duckworth เป็นอาจารย์ professor ที่อยู่ที่ Harvard
อืม
เขาก็พูดถึงเรื่องของผมจำเป๊ะๆไม่ได้น่าจะเป็นนักอเมริกันฟุตบอลที่เก่งมากๆเป็น quarterback ที่ขว้างลูกเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นเด็กที่เกลียด การทำอะไรซ้ำๆมากๆแต่ว่าพอโตขึ้นเนี่ยเขาเป็น quarterback ระดับประเทศได้เนี่ยเพราะว่าเขาฝึกทุกวัน เรื่องหนึ่งเลยที่เขาปลูกฝังให้เขาเป็นคนแบบนั้นคือมีวินัยแบบนั้นเพราะว่าพ่อเขาอะสอนว่า
อืม
เขาไม่ว่าเลยว่าคุณจะทำอะไรคุณลุยได้เต็มที่เลยคุณอยากทำอะไรก็ได้แต่กฎข้อเดียวที่พ่อเขาสอนไว้ก็คือว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่ตัดสินใจจะทำสิ่งนั้นแล้วว่า ภายในสองปีเนี่ยห้ามพูดว่าเลิกเด็ดขาด ก็คือว่า อยากทำอะไรทำไม่มีปัญหาเลยแต่ขอว่าภายในสองปีเนี่ยต่อให้รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบต้องทนทำให้มันสำเร็จอะไรเงี้ยตอนแรกเขาไม่เข้าใจเขาบอกว่าเขาเขาไม่ชอบพ่อเขาเลยเขาเขาค้นพบแล้วว่าทำไมเขาไม่ชอบสิ่งนี้ทำไมเขาถึงเลิกไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าเออถ้าเราอดทนทำได้มากพอสิ่งหนึ่งคือเอาโอเคแหละชอบไม่ชอบเป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าเขาจะได้วินัยเขาจะได้ทักษะเขาจะได้กล้ามเนื้อที่ชื่อว่าวินัยซึ่งผมคิดว่าอันนี้คือเคล็ดลับในความสำเร็จของของการจะทำอะไรก็ได้
อืม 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 อืม